โยกคู่กันอ่ะก็วุ่น
ไม่ทัน
มันไม่ทันจริง มันก็ต้อง เราก็ต้องปรับสภาพตามให้มันทัน ตัวเรา อะไรที่มัน save ได้ก็ save แล้วอย่าบอก ท่อนแรปอะนะ
ค่ะ
ท่อนแรปเนี่ยแม็กมันยังแรปมันยังรับเอมและเย่อะฮะเนี่ยมันยังแข็งแข็งอยู่ แล้วก็พะวงกับ จะต้องเข้าคือใครมันจะไปรู้ครูเดเลยบอกว่าให้ตัดร้องรับไป แล้วใส่ท่าทางเข้าไปแทนเนี่ยก็ถ้าเป็นแรปตามเอมไป แล้วจะได้ไม่ต้องมาพะวงท่อนเข้าท่อนหลังกลัวว่ามันจะ กลายเป็นว่าเย่ย่ามันยังแข็งแข็งอยู่เอมฟังรู้ใช่ไหม นั้น ก็เลยตัดตรงนั้นทิ้งไปแล้วก็ให้เขาสังเกตท่อนเข้าอย่างเดียว เนี่ยก็แก้ไขปัญหากันไป แต่ภาพรวมมันก็ คือถ้าเราบางทีเราใส่รายละเอียดไปเยอะในเวลาที่มันจำกัดเนี่ย แล้วเราไม่ทันจริงๆอ่ะ เราก็ยังดึงดันที่จะเอาแบบนั้นให้มันได้ไม่งั้นหนูต้องทำให้ได้หนูต้อง ทำได้อยู่แล้วแต่เวลาแค่เนี่ยขนาดเนี้ย
ไม่พอ
ขนาดคนเก่งๆอ่ะเขาก็ยังไม่ทันเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้1 สัปดาห์หนูไม่ได้เรียนวิชาเดียวนะอย่าลืมหนูต้องจำท่าเต้นหนูต้องจำอีกเพลงนึง
ตอนอังคารพุธพฤหัส4 วันเองแก
อย่างที่บอกนะไม่ว่าจะดึงดันเอาให้ได้มัน เอาคิดอย่างนี้ เอาเท่าที่เราทำได้แม่นที่สุดแล้วโชว์ออกมาดี คิดอย่างนี้ พอ อย่าไปคิดมากพอครูบอกอาจจะตัดทอนไม่เอาไม่เอาหนูจะเอา ถ้าเอาแล้วตายบนเวทีกับไม่เอาแล้ว ชนะเลิศบนเวทีเอาแบบไหน จริงๆแล้ว วันนี้เนี่ยเวลามันน้อยเราก็เอาที่เราทำได้แค่นี้ก่อนเสร็จแล้วทำไมนะไม่จัน เสร็จจันต้องเอาชนะเพลงนี้ให้ได้เฮ้ยไม่ได้ฉันจะต้องร้องให้ได้ หลังจากนั้นเนี่ย เรียนจบ โรงเรียนนี้ไปแล้วเนี่ย จบคอร์ส AF ไปแล้วเนี่ยปุ๊บ จันก็ ค่อยไป
ลองวิวันดินกับพี่เห็นพี่ลองวิวันดินด้วยอีกรอบ
ฝึก ไปเก็บรายละเอียดทีหลังเอ้ยยังไม่ได้เลยมีเวลาเฮ้ยต้องให้ได้ว่ะเพลงนี้หนูยังคาใจอยู่เลยมันท่อนนี้ยังไม่ได้ก็ค่อยไปทำการบ้านทีหลังก็ได้ถ้าเราจะมุ่งมั่นให้มันได้จริงๆมันไม่ช้าหรอกไม่ได้ทิ้งมันนี่นะ แต่เราแค่กระชับให้มันออกมาดีนะในระยะเวลาที่เขาจำกัดเท่านั้นเอง เข้าใจปะ
ลองลองกับคิวไหมมา
เมื่อกี้เห็นซ้อมอยู่นะ หนุ่มสาวได้มาพบในคืน
หนูสอบน้องวัน
เล้าลานยังเพี้ยนอยู่ นะที่เสียงคู่ป่านตอน ไหนลองฟังอ่ะ
อ่ะลองเปิดนะลองร้องคู่กันมา
ลองร้อง
ใจเย็นไม่เป็นไรแกบอกแล้วว่าอย่าเครียดเห็นไหม
<laughs> มุกเครียดเมื่อวานเสียงแหบ
โอ้แอบแล้วนะ เอาตรงไหน
ซ้อมต้องเบาๆอย่างนี้ เข้าให้คิวมาแล้วอ่ะ
ง่ายที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
ใกล้แล้วเนี่ย
โอเคนะ
ร้องเพลงเบาสาวก็
นี่ถ้าร้องอย่างนี้ได้ อาจจะไม่ต้องตัดก็ได้นะ คือจั่นต้องพอจั่นซ้อมประสานมาค่อนข้างแม่นแล้ว ฟังเสียงคิวแล้วเกาะไป เกาะไปเกาะกับเมโลดี้ไป ฟังออกใช่ไหมว่าเราเพี้ยนไม่เพี้ยนนิดเดียวนั่นเองไม่ได้แทบจะไม่รู้เลยอ่ะ
นิดเดียว แต่หนูไม่ได้ยินเสียงตัวเองอะตอนร้องอะ
ฮะ
หนูเมื่อกี้หนูตั้งใจคือจะฟังเสียงตัวเองแต่หนูก็ยังไม่ได้ยินอะ
ยังไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
แล้วได้ยินเสียงคิว ไม่เป็นไรนะถ้าได้ยินเสียงคิวแต่ว่ายังคงเมโลดี้ของเราไว้อยู่เมโลดี้ประสานนะลายประสานของเราไว้อยู่แล้วเกาะไปกับเสียงคิว ให้คิดเป็นอย่างนั้นไปไม่อย่างนั้น
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าลายประสานหนูเสียงอะไร
อ้าวไม่ได้อย่างนั้นอาจจะเพี้ยน เพราะเราต้องคือจั่นจำลายประสานได้หมดแล้วนี่
มีใจกว่าบอกใน
ก็ ทีนี้อย่างนี้มาอย่างนี้ ลองฝึกแบบนี้
ผู้ชายไม่เกี่ยว ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงา
นี่ละ
เล่าลาน
โอเค ได้ไม่เกี่ยว
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาน คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
นี่แหละถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว ทีนี้ร้องให้จบประโยคอย่างนี้ถึงเวลาจริงๆบนเวทีถ้ารู้สึกว่าตัวเอง ไม่แม่นท่อนนี้ให้เบาลง ไม่ต้องไปร้องดังมาก สมมติว่า
เบามันยิ่งไม่ได้ยิน
ร้าวรานเดี๋ยวว่าไม่แน่ใจคำว่าร้าวราน ก็ให้ซอฟๆลง มันจะได้ไม่ฟังชัด แต่โดยรวมแล้วเกาะกันไปเนี่ยแม่นแล้ว ไม่น่ากังวลมากคิดว่าจั่นทำได้ครูเดียคิดว่าจั่นทำได้ <laughs> อย่าทำหน้าสงสัยทำได้อยู่แล้ว พี่คิวก็ซ้อมเมโลดี้ให้แม่นๆอย่างเงี้ยจริงๆพี่คิวก็มีสิทธิ์ที่จะ เพี้ยนได้เหมือนกันเพราะจั่นก็ร้องลายประสานเหมือนกัน ครูเดียเคย มีคนร้องประสานครูแล้วครูไม่แม่น
เราลองตาม
ครูก็จะไปร้องตามจั่นนี่ก็ได้เหมือนกันแต่นี้ต่างคนทุกคนจะต้อง control ไม่ใช่ว่าคิวจะง่ายหรอกนะ ทุกคนมีความยากอยู่ในตัวเหมือนกัน เมโลดี้ ก็ต้อง control เมโลดี้ให้มันแม่น เพราะไม่งั้นประสานจะเพี้ยน ประสานเขาจำแม่นแล้วปุ๊บถ้าเมโลดี้ไม่แม่นก็ไปฟังประสานก็เพี้ยนกันอีกเหมือนกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ในโน้ตของตัวเองให้มันถูกนั่นเองพอขึ้นถึงจังหวะร้องพร้อมกัน เอาอย่างที่คุณเดบอกลองซ้อม ความเหงาคิวร้องความเหงาหนึ่งสองสามช้า
ความเหงา
เป็นขั้วบวก
ๆอ่ะช้าช้าๆแบบนี้หนึ่งสองสาม
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนหนาวลาง
อ่ะถูกต้อง
คน
คนเหงาหนึ่งสองสาม
คนเหงาย่อม
เข้าใจคนเหงา
คนเหงา คนเหงา คนเหงาต้องเข้า
เข้าใจคนเหงา
ย่อมย่อม
คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเอาหนึ่งสองสาม
คนเหงา
เอาลืมเมโลดี้
คนเหงา
คนเหงา
หนึ่งสองสาม
คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
โอเค
ขอเพลงบาสาวก็ขอเพลงปา
ก็โอเคนะ เนี่ยซ้อมเดี๋ยวเปิดดนตรีขึ้นหัวนำมาก่อนเสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็ร้องต่อกันไป ให้จะได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนมากขึ้น นะพอเวลาถึงเวลาจริง ๆ แล้ว on stage จริงๆ แล้วดนตรีมันเป็น backup